ตอนที่สามสองเก้าภัยคุกคาม สอง เมื่อเห็นสีหน้าอันน่าตกใจบนใบหน้าของผู้อาวุโสสูงสุด หมิงตงก็ได้แต่หัวเราะและกล่าวว่า ผู้อาวุโสสูงสุดสามารถมองทะลุผ่านพลังของข้าได้ ก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นผู้อาวุโสสูงสุดซึ่งเป็นเซียนสวรรค์สามารถสร้างแรงกดดันอย่างมากต่อหมิงตง อย่างไรก็ตามตอนนี้หมิงตงสามารถผ่อนคลายโดยไม่รู้สึกกดดันจากผู้อาวุโสสูงสุดอีกต่อไปนั่นเป็นเพราะเขาเหลือเพียงไม่กี่ก้าวสู่การเป็นเซียนสวรรค์ หากไม่ใช่เพราะท่านลุงเทียนเขาก็คงต้องใช้เวลาอีกนานในการทะลวงผ่านด่านเพื่อให้เป็นเซียนสวรรค์ ผู้อาวุโสสูงสุดยังคงจ้องมองที่เสื้อคลุมสีดำหมิงตงด้วยสีหน้าสงบอย่างเป็นปกติของเขา แทนที่จะเป็นเหมือนน้ำใสอารมณ์โกรธผ่านดวงตาของเขาความไม่เชื่อสามารถมองเห็นได้ภายในแววตาของเขา ภายในช่วงเวลาสั้นๆเพียงหนึ่งปีหมิงตงได้ทำการทะลวงผ่านด่านเป็นเซียนปฐพีขั้นสูงสุดจากเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ อัตราความก้าวหน้านี้เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติและความจริงที่สำคัญที่สุดก็คืออายุของหมิงตง จากรูปร่างหน้าตาของเขาอายุของหมิงตงไม่น่าแตกต่างจากของฉินเซียวมากนัก หมิงตงมีอายุมากที่สุด สามสิบ ปีสำหรับเด็กอย่างเขาที่จะก้าวเข้าสู่ขอบเขตเซียนสวรรค์อย่างนี้ไม่สามารถเรียกได้ว่ามีความสามารถอีกต่อไปนี่เป็นสัญญาณขององค์การเป็นอัจฉริยะที่พบเห็นในรอบ หนึ่งพัน ปี อัจฉริยะที่จะทำให้คนอื่นกลัว เป็นไปได้อย่างไร ปีที่แล้วเจ้ายังเป็นเพียงเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ เจ้าจะสามารถเป็นเซียนปฐพีวัฏจักรที่หกได้ในเวลาไม่ถึงปีอย่างไร เจ้า เจ้าซ่อนความแข็งแกร่งไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่ ผู้อาวุโสสูงสุดพบว่ายากที่จะรักษาอารมณ์ของเขาในการตรวจสอบ แม้กระทั่งเสียงของเขาก็เริ่มสั่นด้วยความตกใจ เมื่อมองดูใบหน้าที่น่าตกใจของผู้อาวุโสสูงสุด หมิงตงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในอดีตเขาเคยเป็นทหารรับจ้างในระดับต่ำสุด ครั้งหนึ่งเขาเคยมองไปที่เซียนสวรรค์ในฐานะที่สูงส่งและยิ่งใหญ่ซึ่งเขาไม่ทางได้รับ สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่หลังจากติดตามเจี้ยนเฉินมายังเมืองทหารรับจ้าง ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้เขาได้สร้างความก้าวหน้าครั้งสำคัญในเรื่องความแข็งแกร่งและกลายเป็นสิ่งที่แม้แต่เซียนสวรรค์ก็ต้องประหลาดใจ ห้าห้าผู้อาวุโสสูงสุดไม่ต้องแปลกใจในปีนี้ข้าได้พบกับความโชคดีและสามารถเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของข้าได้เป็นอย่างมาก หมิงตงหัวเราะ ผู้อาวุโสสูงสุดคืนสู่ความสงบอย่างรวดเร็วแต่อย่างน้อยที่สุดความตกใจก็ยังสามารถมองเห็นได้ในดวงตาของเขาในขณะที่เขามองหมิงตง นี่ยังเป็นสิ่งที่เขายากจะเชื่อ สำหรับใครบางคนที่อายุยังไม่ถึง สามสิบ ปี ได้เข้าไปถึงขอบเขตเซียนปฐพีวัฏจักรที่หก หากสิ่งนี้ถูกรั่วไหลออกไปทวีปเทียนหยวนทั้งหมดจะต้องตกตะลึง นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแท้จริงสำหรับคนที่มีพรสวรรค์เช่นนี้หากพวกเขาใช้เวลาสิบปีหรือไม่ถึงห้าปีในการทะลวงผ่านด่านเป็นเซียนสวรรค์พวกเขาก็จะยังคงเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปนี้ ใครข้าชราแล้วที่จะคิดว่ามันเป็นเช่นนั้นเมื่อข้าอายุเจ็ดสิบปีข้าได้ทะลวงผ่านด่านกลายเป็นเซียนปฐพีวัฏจักรที่หกข้าไม่คิดว่าจะคนอายุสามสิบปีจะบรรลุความเชี่ยวชาญดังกล่าวแล้วหากเจ้าทำสิ่งนี้ต่อไปจะมีสักวันที่เจ้าจะกลายเป็นเซียนผู้คุมกฎสูงสุดผู้อาวุโสสูงสุดกล่าว เมื่อได้ยินคำชมนี้มาจากเซียนสวรรค์หมิงตงรู้สึกพึงพอใจบนใบหน้าของเขาราวกับว่าเขาเป็นปลาหลีฮื้อที่ประสบความสำเร็จในการข้ามประตูมังกร ท่านผู้อาวุโสสูงสุดมองดูฉินเซียวเซียวเอ๋อเจ้าคือดาวรุ่งที่ส่องประกายของตระกูลเทียนฉินในรอบร้อยปีภารกิจที่เจ้าทำเพื่อบิดาของเจ้าแม้แต่ข้าก็รู้สึกพึงพอใจ ฉินเซียวนั้นมีทัศนคติต่อผู้อาวุโสสูงสุดแตกต่างจากหมิงตงเขาพูดออกมาว่าผู้อาวุโสสูงสุดเมื่อข้ากลับถึงบ้านข้าจะต้องเตรียมพร้อมที่จะทะลวงผ่านด่านไปสู่การเป็นเซียนปฐพีให้สำเร็จ ผู้อาวุโสสูงสุดปล่อยให้มันเป็นไปอย่างช้าๆเจ้ายังเด็กอยู่ก่อนอื่นเตรียมตัวก่อนและรอจนกว่าเจ้าจะมั่นใจได้อย่างสมบูรณ์ว่าเจ้าจะสามารถเป็นเซียนปฐพีได้อย่าลืมว่าการเป็นเซียนปฐพีก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความตายไม่สามารถมีความผิดพลาดได้มิฉะนั้นชีวิตของเจ้าจะดับสูญไป อาจทำไมข้าไม่เห็นเทียนโจเขาอยู่ที่ไหนผู้อาวุโสสูงสุดถามทันทีเจี้ยนเฉินและฉินเซียวต่างก็งงกันไปครู่หนึ่งก่อนที่จะเงียบแม้ว่าเจี้ยนเฉินและเทียนโจวจะไม่ถูกกันแต่เขาก็ไม่ได้ฆ่าเทียนโจนั่นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นอาจไม่ทำแม้แต่ฉินเจเหวก็เริ่มยัดอาหารเข้าปากราวกับว่าเขาไม่ได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสสูงสุด เพอเทียนโจมีความสามารถค่อนข้างมากข้าหวังว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่ผู้อาวุโสพูดราวกับว่าเขารู้อะไรบางอย่างและไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กับกลุ่มอีกต่อไป หลังอาหารเจี้ยนเฉินกลับมาที่ห้องของเขาเนื่องจากเทียนโจและสหายสามคนของเขายังไม่ได้กลับมาห้องที่เหลือจึงยกให้กับหยุนเจิ้งและศิษย์พี่อัน ในห้องของตัวเองเจี้ยนเฉินเรียกหมิงตงมาและทั้งสองก็เริ่มฝึกทักษะขโมยชะตาสวรรค์แม้ว่าการแข่งขันนี้จะเสร็จสิ้นแต่ก็ยังมีการแข่งขันส่วนบุคคลหลังจากเจี้ยนเฉินสังหารทั้งเจียเต๋อหอวูคังและชิเซียงกรานทั้งสองตระกูลที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาจะไม่ปล่อยเขาไปอย่างแน่นอนดังนั้นเจี้ยนเฉินจะต้องพยายามและเพิ่มพลังของตัวเองซึ่งหมายถึงการเรียนรู้ทักษะการต่อสู้ชั้นสวรรค์นี้ ภายในห้องพักระดับสวรรค์ของโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งในเมืองทหารรับจ้างจะเห็นร่างของเจียเต๋อหอวูคังนอนอยู่บนพื้นผู้อาวุโสที่มีผมสีขาวสองคนยืนอยู่ข้างๆเขาพร้อมกับใบหน้าที่ดุร้าย ในอีกด้านหนึ่งชายวัยกลางคนสองคนที่ยืนตัวสั่นอยู่ข้างๆหลังจากแบกเจียเต๋อหอวูคังมา ใครเป็นคนฆ่าเจียเตอหอวูคัง ผู้อาวุโสคนหนึ่งถามด้วยท่าทางที่เป็นอันตราย ผู้ ผู้อาวุโสนายน้อยหอวู หอวูคังถูกเด็กหนุ่มที่ชื่อเจี้ยน เจี้ยนเฉินสังหาร ชายคนหนึ่งตอบเสียงสั่น แล้วกระบี่ตันหยวน ผู้อาวุโสคนอื่นถามด้วยท่าทางน่ากลัว ชายทั้งสองต่างก็หน้าซีดในขณะที่พวกเขาไม่พูดอีก พูด ผู้อาวุโสผู้ซึ่งถามถึงกระบี่บังคับด้วยการจ้องอย่างโมโห มัน มันถูกเจี้ยนเฉินเอาไป ชายคนหนึ่งพูดติดอ่าง กระแทกกำปั้นของเขาลงบนโต๊ะผู้อาวุโสทุบโต๊ะแตกเป็นชิ้นๆก่อนที่จะตะโกนว่าสวะ สวะจริงๆ เจ้าทั้งสองคนเป็นอะไร เขายกหมัดของเขาขึ้นมาความพยายามที่จะโจมตีพวกเขา ทันใดนั้นใบหน้าของผู้อาวุโสอีกคนก็กระตุกก่อนที่จะขัดขวางเขา ผู้อาวุโสสามควบคุมตัวเองด้วย อย่าลืมว่าเจ้าอยู่ไหนเราไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ผู้อาวุโสสามค่อยๆลดมือลงด้วยความลังเลก่อนที่จะคำราม เจ้าสองคนไปหาที่อยู่ของเจี้ยนเฉินทันที เราต้องหาเขาให้พบและนำยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎกลับคืนมา ได้ได้ ผู้อาวุโสสามเราจะรีบไปทันที ชายทั้งสองโค้งคำนับก่อนที่จะวิ่งออกไปจากประตูไป ในเวลาเดียวกันโรงเตี๊ยมขนาดใหญ่อีกแห่งสามผู้อาวุโสและชายวัยกลางคนกำลังรออย่างใจจดใจจ่อ เวลาก็ผ่านไปนานแล้วทำไมนายน้อยยังไม่กลับมามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาหรือ ชายวัยกลางคนกล่าวขณะที่เดินไปรอบๆห้องอย่างไม่อดทน ผู้อาวุโสที่สวมเสื้อสีเทาอีกสามคนไม่ได้พูดอะไรเลย แต่มีรอยกังวลอยู่บนใบหน้าของพวกเขา ในที่สุดหนึ่งในนั้นก็พูดขึ้น รออีกหน่อยก่อนผู้อาวุโสสี่ไปตามหานายน้อยข้าแน่ใจว่าเขาจะกลับมาเร็วๆนี้ ผู้อาวุโสโคเจ้าคิดว่านายน้อยที่เซียงหอรานจะเจอปัญหาหรือไม่ มิฉะนั้นทำไมมันใช้เวลานานมาก ชายคนนั้นโพล่งออกมา แม้แต่ผู้อาวุโสทั้งสามก็เริ่มหวั่นไหวกับคำพูดของเขา แต่ใครๆก็พูดว่าอย่ากังวลเพียงแค่รอดู เวลาผ่านไปสามวันสามคืนอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จดหมายจะส่งมาหาเจี้ยนเฉิน หมิงตงและสิทธิอันทั้งสามได้รับมันสำหรับรอบต่อไป และประกาศได้ปิดประกาศไว้ในเมือง มีการเขียนชื่อคนห้าร้อยคนพร้อมจำนวนป้ายที่รวบรวมได้ สิ่งแรกที่สิทธิอันและหยุนเจิ้งทำในวันนั้นคือซื้อสำเนาการจัดอันดับให้เจี้ยนเฉิน เมื่อเจี้ยนเฉินมองดูการจัดอันดับ เขาอดไม่ได้ที่จะหรี่ตาของเขาถึงแม้จะมีป้าย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม อันเขายังคงได้เพียงอันดับที่ สิบสี่ คนแรกคือคนที่ชื่อคารากาจำนวนป้ายที่เขารวบรวมได้คือ สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง อันซึ่งมากกว่าเจี้ยนเฉินเกือบ สองพัน ป้าย คนที่สองคือคนซาเอียที่รวบรวมป้ายได้ สองพันเจ็ดร้อย อันซึ่งเป็นชื่อที่ไม่คุ้นหู ผู้ชนะอันดับที่สามคือคาซอด้าเฟยพร้อมกับป้าย สองพันห้าร้อย อัน คนที่สี่มีชื่อแปลกๆเขามีเพียงชื่อ จื่อ และมี สองพันสามร้อย อัน ที่ห้าคือชื่อที่คุ้นเคยมันคือฉินจือที่ได้สะสมป้าย สองพันหนึ่งร้อย อัน อันดับที่หกคือตู่กูเฟิงกับป้าย สองพันสามสิบ อัน อันดับที่เจ็ดคือเทียนมู่หลิงพร้อมกับป้าย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า อัน ที่แปดคือหวงหลวนพร้อมกับป้าย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ อัน อันดับที่เก้าเป็นคนที่ชื่อไม่คุ้นเคย ปาหลีตงพร้อมกับป้าย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง อัน อันดับที่สิบคือบุคคลที่ชื่อว่าซือเคอเสี่ยวซวนที่มีป้าย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด อัน สามชื่อถัดไปก็ไม่คุ้นเคยเช่นกัน มันเป็นเพียงอันดับที่สิบสี่ที่เจี้ยนเฉินได้เห็นชื่อของเขา อันดับต่ำกว่าเขานั้นมีหมิงตงและสิทธิอันคนละ หนึ่งพันห้าร้อย อัน คนต่อไปหลังจากพวกเขาทั้งหมดมีป้ายจำนวนเล็กน้อย คนสุดท้ายที่มีประมาณ สามร้อย ป้าย รายการการจัดอันดับนี้ทำให้เจี้ยนเฉินเงียบไปนาน ในขณะที่เขารู้ว่าการแข่งขันเอาชีวิตรอดครั้งนี้จะมีจอมยุทธไม่เกินห้าคนเขาไม่คิดว่าจะมีจอมยุทธที่ซ่อนอยู่มากมาย สำหรับเขาพลันเห็นจอมยุทธเช่นคนที่รวบรวมเกือบ สามพัน อันในการแข่งขันครั้งนี้มันทำให้เขาตกใจอย่างแท้จริง ข้าสงสัยว่าพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน เจียนเฉินบ่นพึมพำแม้ว่าเขาจะอยู่อันดับที่สิบสี่ในการจัดอันดับแต่มันก็ไม่ใช่ข้อพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของเขา เจี้ยนเฉินใครคือคารากาผู้นี้ ข้าไม่เคยได้ยินชื่อของเขาแต่เขาก็สามารถรวบรวมป้ายได้มากมาย เขาจะต้องแข็งแกร่งมากในตอนนั้น สิทธิอันพูดพร้อมกับหรีตา เจี้ยนเฉินส่ายหัวของเขา ข้าไม่รู้เหมือนกันมันดูเหมือนนะว่าเราก็สายตาที่คับแคบเกิน ด้วยทวีปที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยจอมยุทธจำนวนมาก จำนวนจอมยุทธในการชุมนุมทหารรับจ้างจึงมีจำนวนมากเช่นกัน ใช่แล้วนั่นก็ถูกต้องในอีกสามวันรอบชิงชนะเลิศก็จะเริ่มขึ้น จากนั้นเราจะสามารถเห็นว่าพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ข้าแน่ใจว่าชายสามคนที่มีพลังเซียนธาตุแสงจะอยู่ในสิบอันดับแรก สิทธิอันพูดอย่างระมัดระวัง หลังจากพูดคุยกันมาระยะหนึ่งแล้ว สิทธิอันก็ออกจากพื้นที่อนุญาตให้เจี้ยนเฉินทำบ่มเพาะทักษะขโมยชะตาสวรรค์ต่อไป ทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ลึกซึ้งอย่างไม่ผิดเพี้ยนและถึงแม้จะด้วยความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินเขาก็แทบจะไม่ได้รับการแนะนำ เขาเข้าใจพื้นฐานเพียงเล็กน้อย แต่เขาก็ยังสามารถบ่มเพาะเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้สามเท่าแม้ว่ามันจะยังยากมากที่จะควบคุม เขาจำเป็นต้องฝึกฝนทักษะการต่อสู้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเขาจะได้ใช้มัน ขโมยชะตาสวรรค์มีทั้งหมดแปดขั้นขั้นแรกไม่มีอะไรมากไปก็ว่าการแนะนำและหลังจากขั้นแรก บุคคลนั้นจะสามารถเพิ่มพละกำลังได้สามเท่าขั้นที่สองจะอนุญาตให้พวกเขาเพิ่มได้สี่เท่าและขั้นที่สามจะอนุญาตให้พวกเขาเพิ่มได้ห้าเท่าเมื่อขั้นที่แปดมีความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายสิบเท่า ในขณะที่ทักษะขโมยชะตาสวรรค์นั้นมีการใช้พลังงานที่ค่อนข้างน่าสะพรึงกลัว การเพิ่มความแข็งแกร่งจะใช้พลังงานในปริมาณที่เท่ากัน ในขณะที่ความแข็งแกร่งของบุคคลสามารถพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน ปริมาณของพลังงานที่สูญเสียก็จะพุ่งสูงขึ้นเช่นกัน เจี้ยนเฉินศึกษาทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์อย่างพิถีพิถันพร้อมกับหมิงตง มีเพียงฉินเซียวที่จะมาเล่นกับพวกเขาเป็นครั้งคราว แต่พวกเขาไม่ได้เห็นผู้อาวุโสสูงสุดในภายหลัง วันนี้ผู้อาวุโสสวมชุดสีขาวสองคนพร้อมกับชายวัยกลางคนสองคนที่มีสีหน้าหมองคล้ำเดินเข้ามาในโรงเตี๊ยมที่เจี้ยนเฉินอยู่ เมื่อมาถึงชั้นสามที่ห้องของเจี้ยนเฉินอยู่ หนึ่งในนั้นก็ยกขาของเขาขึ้นไปที่ประตูก่อนที่จะเตะมันอย่างดุร้าย เจี้ยนเฉินนั่งอยู่บนเตียงพร้อมกับบ่มเพาะทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ เขาลืมตาของเขาอย่างช้าๆก่อนที่จะจ้องมองไปที่ใบหน้าที่ดูอันตรายของผู้อาวุโสทั้งสอง เขามีเวลาตั้งนานตั้งแต่รู้สึกว่าพวกเขาเข้ามา ผู้อาวุโสทั้งสองมองดูเจี้ยนเฉินอย่างดุร้ายขณะที่คนหนึ่งถามว่าเจ้าคือเจี้ยนเฉินหรือ อัญญประกาศคู่ เจี้ยนเฉินไม่ได้กลัวอะไรเลยขณะที่เขาตอบว่าถูกต้องข้าชื่อเจี้ยนเฉินข้าจะเรียกผู้อาวุโสทั้งสองว่าอย่างไร อัญญประกาศคู่ เรามาจากตระกูลเจียเต๋อเจ้าอาจเรียกพวกเราว่าผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสสี่ ผู้อาวุโสสามพูด ตอนที่สามสามศูนย์ภัยคุกคามสามเรามาจากตระกูลเจียเต๋อเจ้าอาจเรียกพวกเราว่าผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสสี่ ผู้อาวุโสคนหมีงอพูดยังคงนั่งอยู่บนเตียงของเขาเจี้ยนเฉินป้องมือทักทายผู้อาวุโสท่านมีธุระอะไรกับข้า ผู้อาวุโสสามจ้องมองที่เจี้ยนเฉินอย่างดุร้ายเจี้ยนเฉินข้าขอถามเจ้าเจ้าเป็นคนฆ่านายน้อยเจียเต๋อหอวูคังหรือไม่ อัญญประกาศคู่แล้วถ้าข้าทำล่ะเจี้ยนเฉินพูดเขาไม่ได้สร้างปัญหาที่จะปฏิเสธมันตั้งแต่คนหลายคนได้เห็นเขาฆ่าเจียเต๋อหอวูคังแม้ว่าเขาจะปฏิเสธก็ตามตระกูลเจียเต๋อจะสามารถค้นหาความจริงจากฉินจีหรือเทียนมู่หลิง ผู้อาวุโสทั้งสองระเบิดจิตสังหารทันทีเมื่อพวกเขาได้ฟังคำพูดของเจี้ยนเฉินช่างบังอาจยิ่งนักเจ้ากล้าฆ่านายน้อยหอวูคังเจี้ยนเฉินเจ้ามาจากตระกูลไหน อัญญประกาศคู่เจี้ยนเฉินเปิดเผยรอยยิ้มเล็กๆข้าอยู่คนเดียวมีปัญหาหรือไม่ อัญญประกาศคู่ผู้อาวุโสสามและสี่ทั้งคู่มองหน้ากันสักครู่ก่อนที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกก่อนหน้านี้พวกเขากังวลว่าเจี้ยนเฉินจะมีพลังที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อสนับสนุนแต่ตอนนี้ความกลัวทั้งหมดของพวกเขาได้หายไปแม้ว่าพวกเขาทั้งสองจะรู้อย่างชัดเจนว่ามีความเสี่ยงที่เจี้ยนเฉินจะหลอกลวงพวกเขาแต่คำตอบของเขาคือสิ่งที่ผู้อาวุโสทั้งสองหวังไว้ เจี้ยนเฉินกระบี่ตันหยวนอยู่ในมือของเจ้าหรือไม่ผู้อาวุโสสี่จ้องมองเพื่อกดดันเจี้ยนเฉินอย่างหนักกระบี่ตันหยวนนั่นคงเป็นยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎในมือของเจียเตอหอโวคังใช่หรือไม่ ข้าไม่คิดว่ากระบี่ขนาดเล็กเช่นนั้นจะได้รับชื่อไม่เลวเช่นนี้ เจี้ยนเฉินหัวเราะแม้ว่าชายสองคนข้างหน้าเขาจะเป็นเซียนสวรรค์ เจี้ยนเฉินก็ไม่กลัว เช่นนั้นกระบี่ตันหยวนยังคงอยู่ในมือของเจ้า ถ้าเจ้ามอบกระบี่ตันหยวนมาโดยดีแล้วก็ข้าจะยอมให้ร่างกายของเจ้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ผู้อาวุโสสามได้ปล่อยจิตสังหารอย่างรุนแรง เจี้ยนเฉินแตะที่แหวนมิติบนมือของเขาด้วยรอยยิ้ม ข้าจะตายไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเจ้าอาจฆ่าข้าก่อนและเอาแหวนมิติของข้าไป แหวนมิตินี้มีสิ่งที่เจ้าต้องการ พยายามทำตามที่เจ้าต้องการ เจ้าเป็นเด็กที่หยิ่งเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าหรือ ใบหน้าของผู้อาวุโสสามเริ่มดุร้ายขึ้นทั้งห้องเต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหาร ถ้าเจ้ากล้าก็เข้ามาฆ่าข้า เจี้ยนเฉินหัวเราะอย่างเยือกเย็น เขากำลังเดิมพันกับความจริงที่ว่าผู้อาวุโสทั้งสองจะไม่ก่อเรื่องในเมืองทหารรับจ้าง เขาจำคำพูดจากผู้อาวุโสสูงสุดได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าพยายามต่อสู้ในเมืองทหารรับจ้าง มันเสี่ยงที่จะไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลย เจ้า ผู้อาวุโสสามร้องด้วยความโกรธเขาเกือบจะจู่โจมออกไปแต่ท้ายที่สุดเขาก็ควบคุมตัวเองไว้ เมื่อเห็นนี้เจี้ยนเฉินก็ยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา การคาดเดาของเขานั้นถูกต้องแม้แต่ตระกูลเจียเต๋อก็ไม่กล้าโจมตีในเมืองทหารรับจ้าง ดูเหมือนนะว่าเมืองทหารรับจ้างแห่งนี้มีผู้คนที่แม้กระทั่งเซียนสวรรค์ก็หวาดกลัว เจี้ยนเฉินคิด เมื่อได้ยินเสียงดังโวยายภายในห้องของเจี้ยนเฉิน หมิงตงก็เดินเข้ามาในห้องและมองดูเจี้ยนเฉิน ข้าได้ยินเสียงดังเอะอะในห้อง พวกเขาเป็นใคร อัญประกาศคู่ พวกเขามาจากตระกูลเจียเต๋อ เจี้ยนเฉินตอบอย่างใจเย็น หมิงตงตระหนักได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เขารู้ว่าเจี้ยนเฉินฆ่าเจียเต๋อหอวูคังและยึดครองยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎของเขา เมื่อหมิงตงได้ยินว่าพวกเขามาจากตระกูลเจียเต๋อ ไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายใดๆ เจี้ยนเฉินเจ้าต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ ข้าเรียกท่านลุงเทียนออกมาช่วยได้ หมิงตงพูด เจี้ยนเฉินส่ายหัวแล้วกล่าวว่าไม่จำเป็นนี่คือเมืองทหารรับจ้างพวกเขาไม่กล้าโจมตีข้าที่นี่มิฉะนั้นพวกเขาคงพยายามทำก่อนหน้านี้แล้วโดยไม่พยายามข่มขู่ข้าหมิงตงสีหน้าที่ว่างเปล่าข้าเกือบลืมไปแล้วว่าที่นี่ห้ามใช้ความรุนแรงเมื่อหันไปมองผู้อาวุโสตระกูลเจียเต๋อทั้งสองเขาพูดด้วยความสัตย์ซื่อว่าผู้อาวุโสเจ้าควรจะไปการรั้งอยู่ที่นี่ก็จะไม่ทำอะไรได้มากนอกจากจะเสียเวลา ผู้อาวุโสทั้งสองเกือบเสียชีวิตจากความโกรธเนื่องจากคำตอบของเขาขณะที่แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธพวกเขาไม่มีทางระบายความโกรธของพวกเขาเพราะพวกเขาไม่กล้าทำอะไรในเมือง เจ้าทั้งสองคนข้าเป็นคนฆ่าเจียเต๋อหอวูคังและเอายุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎของเขาไปสิ่งที่เจ้าอยากรู้ตอนนี้เจ้าก็รู้แล้วเจ้าคงต้องจากไปเจี้ยนเฉินพูดราวกับว่าเขาเป็นจักรพรรดิสั่งการความบาดหมางที่ตระกูลเจียเต๋อมีกับเขาจะไม่ได้รับการแก้ไขอย่างง่ายดาย เมื่อไม่ได้รับความสนใจจากคนทั้งสองเช่นนี้ผู้อาวุโสทั้งสองจากตระกูลเจียเต๋อสีหน้าก็เป็นสีขี้เถ้าหากพวกเขาไม่ได้อยู่ในเมืองทหารรับจ้างพวกเขาคงฆ่าเจี้ยนเฉินไปนานแล้วไม่จำเป็นต้องให้พวกเขาโกรธเช่นนี้ เจี้ยนเฉินเจ้าจะต้องเสียใจกับสิ่งนี้ผู้อาวุโสสี่กัดฟัน เจี้ยนเฉินคืนกระบี่ตันหยวนมาไม่เช่นนั้นตระกูลเจียเต๋อจะตามล่าเจ้าไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหนผู้อาวุโสกล่าวอาฆาตอย่างมืดมน ด้วยการแค่นเสียงเขาชี้ไปที่ทางออกเจ้าสองคนเชิญออกไปตอนนี้เจี้ยนเฉินไม่ได้สนใจคำอื่นใด ใบหน้าของผู้อาวุโสทั้งสองเปลี่ยนเป็นหน้าสะพรึงกลัวในขณะที่ผู้อาวุโสสามเอ่ยปากอีกครั้งเจี้ยนเฉินเจ้าต้องการที่จะล่วงเกินตระกูลเจียเต๋อของเราหรือ อัญญประกาศคู่เจี้ยนเฉินไม่ได้พูดอะไร ผู้อาวุโสสี่พูดว่าเจี้ยนเฉินข้าจะให้โอกาสเจ้าครั้งสุดท้ายส่งกระบี่ตันหยวนคืนมาและเราจะไม่รบกวนเจ้าอีกต่อไปแม้ว่าเจ้าจะออกจากเมืองทหารรับจ้างเราก็จะไม่ไล่ล่าเจ้าผู้อาวุโสสี่คิดว่าการใช้กำลังจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องดังนั้นหากวิธีการที่ยากลำบากไม่ได้ผลก็จำเป็นต้องใช้วิธีที่นุ่มนวลกว่า เจ้าทั้งสองเชิญออกไปเจียนเฉินเริ่มหมดความอดทนมากขึ้นตระกูลของเจียเต๋อหอโวคังไม่ใช่คนชั้นต่ำและด้วยการที่เขาฆ่าเจียเต๋อหอโวคังไปไม่มีทางที่พวกเขาจะยอมรามือแต่โดยดีมีเพียงคนปัญญาอ่อนเท่านั้นที่จะคืนยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎไปเพื่อเพิ่มพลังให้กับศัตรูของเขามากขึ้น เจ้ามั่นใจว่าเจ้าจะไม่คืนกระบี่ตันหยวนหรือผู้อาวุโสสามกำหมัดแน่นเมื่อความโกรธที่ไม่สามารถทนได้เริ่มเข้ามาในใจเขา เมื่อมาถึงจุดนี้เจี้ยนเฉินก็แค่หลับตาและไม่มองผู้อาวุโสทั้งสองอีกต่อไปมารยาทของผู้อาวุโสหมดไปเจ้าของบ้านบอกให้พวกเขาออกไปแต่พวกเขายังคงอยู่ เมื่อเห็นว่าเจี้ยนเฉินกำลังดื้อรั้นผู้อาวุโสสี่ก็ถอนหายใจออกมาก่อนที่จะพยายามทำใจให้สงบตอนนี้เขารู้ดีว่าการพยายามเอายุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎคืนจากเจี้ยนเฉินนั้นเป็นไปไม่ได้ พวกเราจะจากไปแล้วผู้อาวุโสสี่คำรามก่อนจะเดินออกจากห้องไป ผู้อาวุโสสามจ้องมองอย่างอาฆาตก่อนที่จะแค่นเสียงเมื่อเขาออกจากห้องเช่นกัน ด้วยโบกมือของเขาเขาสร้างแรงลมปิดประตูนั่งข้างขวาของเจี้ยนเฉินเขาพูดออกมาอย่างจริงจังเจี้ยนเฉินเจ้าวางแผนอะไรในตอนนี้ ผู้อาวุโสทั้งสองคนนั้นเป็นเซียนสวรรค์ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามที่ง่ายต่อการจัดการด้วยวิธีใดๆราวกับว่าเขาไม่มีความสนใจในโลกเจี้ยนเฉินหัวเราะไม่ต้องกังวลในขณะที่อยู่ในเมืองทหารรับจ้างพวกเขาจะไม่กล้าเคลื่อนไหวถัดไปเป็นรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันดังนั้นเราจะอยู่ในเมืองสักพักแม้เมื่อเราจากไปข้าก็มีวิธีหลบเลี่ยงหูตา หมิงตงหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมาจากแหวนมิติของเขาและมอบมันให้กับเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินนี่เป็นทักษะการต่อสู้ชั้นสวรรค์ ท่านลุงเทียนไว้วางใจฝากกับข้าให้เจ้า เดิมทีข้ากำลังวางแผนที่จะมอบมันให้กับเจ้าก่อนหน้านี้ แต่เมื่อได้เห็นว่าเจ้าทำการศึกษาอย่างยากลำบากกับทักษะขโมยชะตาสวรรค์ ข้าก็กลัวว่ามันจะส่งผลกระทบต่อการศึกษาของเจ้า อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ตอนนี้ ดูเหมือนว่าข้าควรให้สิ่งนี้กับเจ้าเพื่อให้เจ้าสามารถเรียนรู้ได้โดยเร็วที่สุด ถ้าเจ้าเจอเซียนสวรรค์ผู้ซึ่งจะตามล่าชีวิตของเจ้าสิ่งนี้จะช่วยเจ้าได้อย่างมาก เมื่อได้ยินคำว่าทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ หัวใจของเจี้ยนเฉินก็เต้นผิดจังหวะอีกครั้ง ทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์เป็นสิ่งที่เขาต้องการอย่างแท้จริง เขาไม่คิดว่าเขาจะเจอกับทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์สามทักษะที่ต่างกันอย่างรวดเร็ว เจี้ยนเฉินไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาเอาไว้ได้ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่ามายาพริบตามันเป็นทักษะการต่อสู้ที่เชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องการเคลื่อนไหวไม่ใช่การโจมตี